บ้านสวนเราฝันสวัสดีค่ะ สวัสดีกันตอนใกล้เที่ยงนะคะ ป้าส้มไม่ได้มาสวนเดือนครึ่ง ดูสิคะ หญ้ารก ปกติแล้วเดือนธันวานี่คือแล้งแล้วเนาะ เราจะเห็นความแห้งแล้งสีน้ำตาลอะไร แบบเยอะแล้วแต่ปีนี้ฝนดีค่ะ ต้นไม้ป้าส้มยังเขียวอยู่เลย หญ้าก็รก ป้าส้มก็จะปล่อยให้รกแบบนี้ค่ะ พออีกสักพัก เขาแล้งต้นหญ้านี่แหละจะช่วยเราในการเก็บความชื้นเนาะ ไม่ต้องไปตัดเขาหรอกเดี๋ยวเขาก็ยุบไปเอง จะพามาดูมะละกอค่ะ มะละกอป้าส้มเยอะมาก ดกทุกต้นเลยค่ะ มีอยู่ประมาณ กี่ต้นเนี่ย 1 2 3 4 แถวนี้4แล้วก็ด้านในอีก1 2 3 4ดกทุกต้นเลยค่ะ กล้วยก็ออกเครือเยอะมากเป็น10เลย แต่ก็คงไม่แก่พร้อมกันเนาะ จะทยอยกิน เดี๋ยววันนี้จะมาเก็บมะละกอค่ะ มาดูกันซิว่าเราจะได้กินไหม หรือว่านกกระรอกจะกินก่อนเราแล้ว ไปดูกันค่ะ ก็ยังไม่รู้สายพันธุ์เนาะ ไม่รู้พันธุ์อะไร แต่ว่าก็กินบ่อยแล้วแหละ อร่อยใช้ได้ ส่วนใหญ่จะเป็นกินสุกค่ะ แล้วต้นนี้เขาก็แข็งแรงแตกแขนงดีด้วย ป้าส้มกะว่าจะ สักพักก็จะตัด ต้นแม่ข้างบนค่ะ จะให้เหลือข้างล่างเนี่ยค่ะ จะได้เป็นมะละกอต้นเตี้ยเนาะ ข้างล่างนี่ก็ตั้ง3กิ่ง แล้วก็ออกลูกดกเช่นกัน ป้าส้มก็จะเอาไว้เฉพาะข้างล่างให้เขาเลี้ยงลูกได้เต็มที่ ส่วนข้างบนถ้ามะละกอขาดคอเมื่อไหร่ป้าส้มก็คิดว่า จะตัดเขาค่ะ เดี๋ยวขอเก็บลงมาดูก่อนเนาะจะได้สักกี่ลูกเห็นสุกเยอะๆเนี่ย เห็นมีรอยเจาะรอยแทะแล้วน้องนกชิมไปก่อนแล้วค่ะ ดูกันว่าป้าส้มจะได้กี่ลูก แล้วก็มีอีกต้นหนึ่งตรงนู้นเหมือนกัน เห็นไหมคะเหลืองๆนู่นนะ เหลืองๆนู่นก็เยอะเหมือนกัน แต่จะได้สักกี่ลูกไปดูกัน เดี๋ยวขอตัวเก็บก่อนแป๊บหนึ่ง นอกจากรอยนกเจาะข้างบนแล้วข้างล่างนี่ค่ะ ร่วงเต็มเลย ก็เราไม่ได้มานานเนาะ ไม่มีใครช่วยกิน ยายก็คงไม่ได้เดินออกมาดู บ้านยายก็มีเยอะเหมือนกันค่ะ ปล่อยเขาไว้อย่างนี้แหละ อันนี้ก็รอยนกเจาะ นี่ป้าส้มใช้ไม้สอยลงมาเอาไม่ถึงค่ะ เดี๋ยวต้องหาคนช่วยทำไม้สอยแล้วแหละเนี่ยค่ะ เละหมดเลยเนี่ย เป็นเพราะเขาสุกเกินไปใช่ไหม นี่อีกลูกหนึ่ง ลูกนี้น่าจะโอเค มีความเขียวอยู่ แต่ตรงนี้ก็เริ่มนุ่มแล้ว เฮ้ย แบ่งนกแบ่งหนูกินเนาะ เก็บแค่นี้ก่อน เดี๋ยวอีกต้นนึงค่อยมาเก็บทีหลังค่ะ พร้อมแล้วค่ะ ทุกคนมากินด้วยกันค่ะ หวานอร่อยมาก มิน่าน่ะ นกรุมต้นนี้ นี่ป้าส้มตัดเองนะคะ ถ้าลุงขวัญทำให้มันจะสวยงามกว่านี้ ขอตัวชิมก่อนนะคะ เดี๋ยวยกไปให้ลุงขวัญกินด้วย บ๊ายบายค่ะ